จ๊ะเอ <laughs> สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทั้งหลายของยายซีพี่น้องพร้อมเนาะทุกคนทุกคน มาจ้ะมื้อนี้ วันหยุดยายซีซีไปเดินตลาดนัดอีกแล้ว วันศุกร์อีกแล้วจ้ะแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจ้ะเพื่อนๆจ้ะวันศุกร์แป๊บเดียว อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียว มูบอยยายซีไปได้อย่างมา เตียวเตียว มาดูกันที่ว่าได้อะไร <laughs> อันนี้มาอ่างเพื่อนเดี๋ยว ไปได้ปลานั่นมาเพื่อนๆจ้ะ เออ เห็นบ่ ปลาซาดิน ปลาซาดิน สดสดจ้ะเห็นบ่สดสดเลย มาเลยจ้ะมาทำการยำเลย สิย่างย่างกระส้มตำจ้ะรู้ไปได้ผักมาอีกแล้วบ้างนะผักซีงามคักจ้ะ ผักซีกับงาม งาม กินจนใส่เขียวเลยยาซีซีอ่ะ หอมสะระแหน่ก็งามจ้ะมึงดู กำละหนึ่งยูโรพายเฟจ้ะพี่น้องจ้ะงามบ่ <laughs> ยายซีซีบืดผักกินดอกจ้ะพูดถึงเพื่อนเอามาให้ถึงตลาดนัดกะหลายเห็นบ่โพดโพเฮ้ย มาเด้อจัดการ ล่างย่างปลากันจ้ะตามมาเลย ยายซีใส่เกลือน้อยนึงจ้ะเพื่อนๆใส่เกลือน้อยนึงจ้ะโรยไปเลย แล้วก็ใส่ ไอ้นี่จ้ะ ของฝรั่งเขาเอิ้นแซ่บอย่างก็แอบโพวองว่าสั่นเพื่อนๆจ้ะ นี่โรยไปเลยจ้ะแค่นี้พอเพื่อนๆง่ายๆแล้วก็ไปย่างจ้ะเห็นบ่ แซ่บกินกับส้มตำแซ่บได้จ้ะเห็นบ่ ปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศ <laughs> แต่ว่านี่ยายซีซีสีย่างจ้ะเห็นบ่ หัวโตลิโตลิโตลิไปเลยแล้วก็ ยายซีเปิดเตาไว้แล้วจ้ะก็ล้อเตาห้อนแล้วก็ไปย่างเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะง่ายๆจ้ะนี่ ไปเตรียม ไปใส่เตาเลย มาจ้ะเพื่อนๆจ้ามาดูกันสิ ว้าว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  มากลับกันจ้ะ มากลับมากลับมากลับดูสิคะดูสิคะ ปิดไปเลยค่ะ รอสุกค่ะเพื่อนๆก็ยังว้าวโอ้สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สุกแล้วสุกแล้วแห้งหมดแล้วจ้ะ ปิดเตาได้เลย ปุ๊บ นี่จ้ะเพื่อนๆ เสร็จออกมาแล้ว ตบมือให้หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มามาจ้ะเพื่อนๆที่รัก เอฟ ซี ทั้งหลาย มาเด้อมาเด้อ มากินอาหารเที่ยงกับยายซีซีจ้ะมึงดูพูดอ่ะมึงบ่แซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้ะ เมนูมื้อนี้มีตามนี่จ้ะ ย่างปลาซาร์ดีน ปลาซาร์ดีนจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตลาดนัดตามเคยจ้ะ ไว้ไว้ อาทิตย์หนึ่งแป๊บเดียวจ้ะ มาเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามากินแซ่บๆน้ำยายซีเด้อจ้ะ พี่ตำส้มแซ่บๆเลย ถั่วงอกกะเก็บเองมื้อเช้านี่จ้ะเพาะอีกแล้ว <laughs> เพาะอีกแล้ว มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆเด้อ แซ่บๆเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดว่าได้กินหิมะ อืมผักก็มาเป็นสวน ยายซีมากินผักจ้ะ มาเด้อเพื่อนๆเอ้ย รักยายซีมากินด้วยกันนะจ๊ะ อืม อืมโตบ่ตลาดนัดอืมจับพี่น้องยังมันมาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องไปอืมพออีกแล้วพอประจำท้องงอกจ้ะอืมอืมจับเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ <laughs> กินแซ่บหลายฟงใส่ตาได้ไปล่างพี่น้องเอ้ยโอ้ยเงือดไหลเงือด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 มากินต่อจ้ะใส่บกพริกหลายเผ็ดพี่น้องเอ้ยกำลังสิแซ่บ ขัดรายการก่อน ขนมเส้นจ้ะ แซ่บทั้งทั้ง หลวงปู่ถามก้อยอีกแล้วจ้ะ แซ่บ อืม บ่ได้ซื้อมากินเลยแล้วจ้ะแซ่บ อืม แซ่บ กินได้ทั้งหัวเลย ยังหลายจ้ะ บ่เหี่ยว แช่น้ำไว้บ่มีเหี่ยวจ้ะ จับ อืม แซ่บแห้งเพื่อนๆ เผ็ด แล้วเนี่ย กินผักหลายๆต้านโควิด แซ่บ อืม แซ่บจ้ะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกับวันศุกร์จ้ะ ตลาดนัดหลายโพดพี่น้องเอ้ย ยายที่สีโชคดีได้หยุดวันศุกร์ได้ไปตลาดนัด อืม แซ่บแห้งเพื่อนๆ ผักอะไร อืม แซ่บ อืม เผ็ดอ่ะ จับ บ่แม่นนะคือ ครับ เผ็ดอ่ะ น้ำคนเด้อ พี่น้องจ้ะ ยายซีเซาทำนี่ละจ้ะเผ็ด <laughs> ยายซีซีขอบคุณ ทุกคนนะจ้ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ที่เขามาชม มาแซ่บนำกันจ้ะ อยากก็ไปหามากินเด้อ เบิ่งยายซีแล้วก็ให้มีความสุข ความเจริญ ดูแลสุขภาพไปจ้ะ รัก รักยายซีก็รักน้อยๆขอให้นานๆ สู้ๆไปด้วยกันตามเดิมจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนใหม่มาติดตามยายซีกะ ใจเย็นนะจ้ะยายซีไปเยี่ยมดอก สามสี่มือยายซีไปเยี่ยมไปทุกบ้านจ้ะสัญญาไปทุกบ้าน เด้อมาให้กำลังใจยายซีเนี่ย จำนี่ละพ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้ะ บายบายพ้อกันคลิปหน้าไปละบายบายเพชร